สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิวอีกสักหนึ่งคัน อันนี้เป็น Toyota Veloz นะครับ รถ Toyota Veloz นะครับ คันนี้ปี 2024 นะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมในสวมทับของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่า สวมไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับนี่ฝั่งมุมซ้าย นี่สวมไปแล้วนะครับ สวมทับของเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือเป็นเบาะหนังคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเพื่อต้องการรักษาเบาะเดิมไว้ก็สวมทับลงไปนะครับ เราตัดตรงรุ่นของ Toyota Veloz คันนี้นะครับนี่นะฮะ สวม นะฮะแต่ว่าในการสวมเนี่ยเราตัดตรงรุ่นแต่ตรงกลางมันก็ยังมีจุดยืดหยุ่นอยู่บ้างนะครับคือตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้ามองโดยผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่มีการแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับสวมทับของเดิม หนังที่เราใช้คันนี้เป็นหนังตัวหนา1มิล นะฮะประกบด้วยฟองน้ำ5มิลนี่ข้างหลังนี่แล้วก็มีผ้าทีคอร์ด นะรับประกันปีแตกการเย็บให้3ปีถ้าเป็นหนังตัวหนานะครับนั้นท่านไม่ต้องห่วงทำไมเรากล้ารับประกันเพราะเราใช้ด้ายที่เย็บเนี่ยเป็นด้ายไนล่อนนะครับนั้นด้ายไนล่อนเนี่ยนะฮะเส้นใหญ่เบอร์หนาเนี่ยก็จะใช้ทนกันเลย การตัดตรงรุ่นของ Toyota Veloz ตัวนี้นะครับตรงอื่นใช้งานได้หมดนะมีบางเจ้านะครับแล้วแต่บางคนก็เป็นถ้าเราซื้อมาตาม อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นชิ้นมาตั้งอย่างเดียวแต่ของเราไม่ใช่ของเราตัดตรงรุ่นก็สามารถที่จะพับได้นะครับ พับลงมาได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างสามารถใช้งานเดิมได้ยกตัวอย่างเนี่ย นะผมให้ช่างเขาเปิดดูนะครับเวลา สามารถที่จะพับ นะอย่างเงี้ยแยกส่วนซ้ายขวาอย่างเงี้ยเราก็สามารถพับได้อย่างเดิมอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เนี่ยพับได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยงานเราแยกส่วนถึงเวลาก็ปิดลงไปนะครับ นะครับเท้าแขนก็เหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะดึงลงมาได้ นะครับนี่ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับแยกส่วนคืออย่างนี้ นะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่างานเราเนี่ยตัดตรงรุ่นของรุ่นใครรุ่นมันนะครับอันนี้เป็นของเวลอสก็จะเป็นของเวลอสจะเอาของรุ่นอื่นมาใส่ไม่ได้นี่ครับยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับเป็นอย่างนี้เลย นะครับข้างล่างนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเราล็อกแคมไว้เลยนะฮะไม่ให้ลื่นถลายไปข้างหน้านะครับนะ ในมุมองศาของการเข้างานนะครับนี่นะครับเราเข้า ตรงรุ่นหมดเลยนะครับการตัดเย็บสีนี่แล้วแต่เราจะเลือกนะครับบางคนชอบสีน้ำตาลคันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนตัดด้วยสีครีมนะครับ แสงอาจจะสว่างจ้าไปนิดนึงแต่ว่าสีจริงๆคือสีน้ำตาลอ่อนตัดครีมนะฮะต้องการให้ภายในมันดูสว่างสว่างขึ้นนะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีรอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ นะโรงงานเย็บนะเราเย็บสดขึ้นมาเลยเป็นงานสวมนะครับ นะสนใจสินค้าตัวไหนสีมีให้เลือกมากกว่า 20 สีนะครับ โทรมาคุยกันก่อนได้หรือทาง ID Line ได้นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ เราทำมาหลายสิบปี ฉะนั้นไว้วางใจได้นะครับว่า ท่าน ได้ของที่คุ้มค่าเงินแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ